สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกสมิกปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คติพจน์ของโรงเรียน ประพฤติดี มีวินัย ใฝ่การเรียน ทำการสอนตั้งแต่ประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ภายใต้การบริหารงานของนายพินิจแสงสุข ผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร รักการอ่าน รู้สื่อสารเทคโนโลยี มีสัมมาคารวะ และประหยัดอดออม พวกเราขอนำทุกท่านชมระบบบริหารจัดการ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพตามระบบ IQA Award ของโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ที่มีชื่อว่า เอ็น เค Model
เอ็น เค Model รูปแบบการบริหารจัดการของโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ได้ประยุกต์จากหลักการบริหารงานคุณภาพ โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ กำหนดเป้าหมายการบริหารงานระยะ ห้า ปี ภายใต้ เอ็น เค Model N หมายถึง Nature ธรรมดา ธรรมชาติ ธรรมชาติของเด็ก ต้องเล่น กิน อยู่ในที่ปลอดภัย เรื่องการเล่น โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ได้จัดสถานที่ภายในบริเวณโรงเรียน ไว้สำหรับให้นักเรียนได้เล่น และออกกำลังกายอย่างหลากหลาย ตามวัยของเด็กเช่น เด็กปฐมวัย มีสระเล่นน้ำ สนามเด็กเล่นทั้งในร่มและกลางแจ้ง ภูเขา อุโมงค์ บ้านต้นไม้เป็นต้น เด็กประถมต้น มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งและในร่ม ทางเดินลอยฟ้าสกายวอล์ก บ้านสูงและหอคอย ประถมปลาย มีลานกีฬา สนามกีฬาประเภทต่างๆไว้ให้บริการ เรื่องการกิน โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร มีโรงอาหาร จัดบริการอาหารกลางวันที่สะอาด ถูกสุขอนามัย ให้นักเรียนเลือกกินทุกวัน วันละนับสิบรายการต่อวัน มีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดได้มาตรฐานหลายจุด โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร จัดสภาพภูมิทัศน์ไว้ให้นักเรียนได้อยู่อย่างมีความสุข เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี เน้นความสะอาดและปลอดภัย โดยการวางระบบดูแลความปลอดภัย ด้วยกล้องวงจรปิด สามสิบสอง ตัว ควบคู่กับ K หมายถึง Knowledge ความรู้ เป็นเป้าหมายการดำเนินงานที่สำคัญที่โรงเรียนได้จัดให้กับนักเรียน โดยมียุทธศาสตร์การทำงานได้แก่ การปรับหลักสูตร เน้นระบบการจัดการเรียนการสอนแบบ สาม อาร์ บวก อี เราสอนภาษาไทย คณิตศาสตร์ และฐานของภาษาต่างประเทศในทุกของการเรียน เสริมวิชาทักษะคอมพิวเตอร์ และวิชารองที่เป็นวิชาฝึกทักษะ โดยการปรับวางตัวบุคลากรครูผู้สอนให้มีความเหมาะสมตามบริบท และพื้นฐานของผู้เรียนตรงวิชาเอก และตรงบุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละบุคคล การแบ่งช่วงชั้นในการบริหารงาน แบ่งเป็นช่วงชั้นอนุบาล ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสอง ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงสี่ ช่วงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าถึงหก โดยมีหัวหน้าสายชั้น วิชาการสายชั้น เป็นทีมทำงานในแต่ละช่วงชั้น แต่ละช่วงชั้นมีจุดเน้นที่แตกต่างกัน เช่น ระดับอนุบาล หนึ่งถึงสอง เน้นความพร้อมของกล้ามเนื้อ การรู้จักจัดการกับตนเอง ชั้นอนุบาลสาม เน้นการเตรียมความพร้อมที่จะศึกษาต่อระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การเรียนรู้การช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น การใช้เทคโนโลยี การฝึกทักษะการอ่านและการเขียนระดับพื้นฐาน ซึ่งโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร เป็นที่ยอมรับด้านการเรียนการสอนระดับอนุบาลเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้ปกครองนำบุตรหลานมาเข้าเรียนเพิ่มขึ้น ส่วนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสอง จุดเน้นอยู่ที่การสอนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามถึงหก มีจุดเน้นโดยการจัดวางครูผู้สอนตรงวิชาเอก ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้จริง ลงมือปฏิบัติจริง ภายใต้กรอบการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น อ่านคล่อง เขียนคล่อง ใช้ทักษะชีวิตในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีคุณภาพในด้านความรู้ โดยใช้หลักสามสอได้แก่ สอน สร้าง เสริม งานการสอน เน้นการสอนความรู้ควบคู่คุณธรรม งานสร้าง เน้นการสร้างกิจกรรม เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน งานเสริม เน้นการส่งเสริมประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสู่ผู้เรียน ระบบการบริหารงานภายใต้ เอ็น เค โมเดลนี้ ส่งผลให้โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ประสบผลสำเร็จ นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ทั้งระดับนานาชาติ ระดับชาติ ระดับภาค ระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่ เป็นที่ยอมรับและเกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชน เช่น ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สูงขึ้นกว่าเดิมทุกปี และมีผลเฉลี่ยคะแนนสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ นักเรียนทำคะแนนเต็มร้อยคะแนนในวิชาคณิตศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชนะเลิศคำคม เกมต่ออักษรภาษาไทย ป หนึ่ง ถึง ป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้า ร้อยหกสิบสอง จากสมาคมเอเมดซูดุกุ และคำคมชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ชนะเลิศคณิตคิดเร็ว อายุ เจ็ดถึงเก้า ปี ชิงแชมป์แห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชนะเลิศระดับภูมิภาค และรองชนะเลิศอันดับที่สาม การอ่านฟังเสียง ชนะเลิศระดับภูมิภาค และรางวัลชมเชยการประกวดมารยาทไทย โครงการธนชาติริเริ่มเติมเต็ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รับเกียรติบัตรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น รางวัลเยาวชนไทยดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชนะเลิศระดับจังหวัดขอนแก่น การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดศรีสะเกษนี้ นักเรียนโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร เป็นตัวแทนร่วมเข้าแข่งขันจำนวน สิบ รายการ
ภายใต้แนวคิดการบริหารงานแบบ เอ็น เค Model นี้ ทำให้โรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ได้รับคำชมเชยและยกย่องว่าเป็นโรงเรียนมาตรฐานประจำอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีสัมฤทธิผลอย่างก้าวกระโดด ได้แก่ ผลการสอบโอเน็ตเพิ่มขึ้นทุกปี รางวัลผลงานนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี และจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ขอจบความภาคภูมิใจของโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ